สวัสดีทุกท่านเลย สวัสดีจ้าปรบมือกับผู้มาดู โอเคนะครับเมื่อวานก็ตัดคลิปในช่วงที่พูดสนุกเกอร์เข้าไปเนี่ยหลายคนก็ชื่นชอบแล้วก็ขอบคุณมาในข้อมูลก็ ขอบคุณมากนะครับ เพราะว่าผมทำในเรื่องของสนุกเกอร์เนี่ยมานานนะครับ ก็ตั้งแต่เข้าวงการมา และคนที่เข้าชิงชนะเลิศเนี่ยก็ คือเมื่อก่อนนี้ต้องเล่าอย่างนี้นะครับ เมื่อก่อนนี้ต้องเล่าแบบนี้ว่า ไปเป็นนักข่าวมาผมฝึกงานสยามรัฐนะฮะปี 97-98 เนี่ยนะครับแล้วก็เล่นสนุกกับพี่เอ็มสยามรัฐ แล้วก็ตอนนั้นเนี่ยนักสนุกเกอร์คนเนี้ยมันเป็นดาวรุ่งครับกำลังพุ่งขึ้นมานะครับแล้วก็ยังไม่ได้ค่อยได้ประดับประดาแชมป์อะไรมากมายนักจนกระทั่งปี 1999 ที่เขามาแข่งขันเนี่ยเขาเข้าชิงชนะเลิศถึง 5 รายการและเป็นแชมป์หมดเลย เป็นแชมป์ทุกรายการนะครับและมาชิงชนะเลิศที่ประเทศไทยก็คือ Thailand Master ที่โรงแรม Ambassador นะครับแล้วก็เป็นแชมป์คนนั้นชื่อว่า มาร์ค เจ วิลเลียมส์ครับหรือว่าจรวดทางเรียบซึ่งได้รับฉายาจากการตั้งนะครับโดยพี่สมขวัญเพชรเสนานะครับซึ่งเป็นผู้สื่อข่าวคอลัมนิสต์ของสยามกีฬาในยุคนั้นเนี่ยครับก็ตั้งว่าเป็น จรวดทางเรียบนะครับเท่มากนะครับมาร์ควิลเลียมส์และในครั้งนั้นมาร์คได้แชมป์ด้วยจนกระทั่งมาถึงวันนี้ มาร์ควิลเลียมนั้นได้เข้าชิงชนะเลิศสนุกเกอร์รายการชิงแชมป์โลกเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ล่ะนะฮะทีนี้เขาว่ากันก็คือมาร์คจะเข้าชิงกับจ้าวซินตงหรือว่าจ้าวซินถงแล้วแต่จะเรียกหลายคนก็ ตั้งคำถามนู่นนี่นั่นมากมายจริงๆชื่อนะครับ มันเรียกเนี่ยอย่างปักกิ่งที่หลายคนเรียกเนี่ยมันผิดทั้งนั้นอ่ะมันปือเป่ยจริงฮะ เซี่ยงไฮ้คือซางไห่ฮะ ฝรั่งเศสที่ท่านเรียกไม่มีในโลกมันมีแต่ฟรองซ์กับฟรานซ์นะครับอังกฤษยิ่งไปกันใหญ่เลยไม่มีใครเขาเรียก England <laughs> นะครับทำให้หลายคนแล้วก็ปวดกระบาลมากและโดยเฉพาะอีกข้อหนึ่งก็คือ ครั้งนี้เนี่ยจะเป็นนักสนุกเกอร์ ครั้งที่2นะครับที่นักสนุกเกอร์จากเอเชียเข้าสู่รอบชิงชนะเลิศ ก่อนหน้านี้เนี่ยเคยมีครับเข้ารอบรองชนะเลิศก็ต๋องสิทธิ์ชอยพี่ต๋องของเราเนี่ยแหละครับ วัฒนาผู้อบอ้อมนะครับเข้ารอบรองมา2ครั้ง มาโก้ฟูเกาจุนก็เข้านะครับติงจุนฮุยก็เข้าแล้วก็สีเจหุยก็เข้าจนกระทั่งครั้งนี้ มาเป็น จ้าวซินตงที่เข้าสู่รอบรองชนะเลิศนะฮะรอบรองนะ จากนั้นทะลุเข้ารอบชิงได้เนี่ย คนนี้เป็นคนที่2เท่านั้นฮะจากเอเชียและเป็นคนที่2จากจีน คนแรกก็คือติงจุนฮุยเมื่อปี 2016 โอ้โห ที่ยืนยันชัดเจนเพราะว่าไอ้บ้าเนี่ยอยู่ในสนามครับอยู่ใน Crucible Theatre และด้วยความเหนื่อย ดูแล้วก็มาร์คเซลบี้ตอนนั้นฉายาพี่บี้เดอะสโลก็ได้จากตอนนั้นแหละแล้วก็ หลับคืองอกมานิดนึงในครูซิเบิลแล้วมันดังจนมาร์คเซลบี้หันมาว่าใคร <laughs> อยากจะตอบกลับไปว่ามาร์ค กูนี่แหละ <laughs> แต่ไม่กล้ากลัวถูกกระทืบนะฮะ ก็เลย หันไปทำเป็นหน้าครับไปมองเป็กโก้โพธารามครับตอนนั้นแล้วก็พี่แอดดี้นะคุณวีรศักดิ์นินกัดนะฮะนั่งอยู่ใกล้ๆกันเป็กโก้นะเขาเป็นแชมป์6แดงตอนนั้นนะฮะปี 2016 ยืนยันว่าติงจุนฮุยคือคนแรกในประวัติศาสตร์นะครับของคนเอเชียที่เข้าแต่ว่าแพ้นะแพ้ให้กับทางมาร์คเดอะชาร์คเซลบี้แล้วมาร์คเซลบี้เนี่ยก็เป็น แชมป์ในวันนั้นพร้อมกับ วันที่เลสเตอร์เนี่ยเป็นแชมป์พรีเมียร์ลีกครั้งประวัติศาสตร์ 132 ปีของสโมสรพอดี เพราะว่าในเกมที่เซลบี้ชิงเนี่ยมันมีเกม Monday Night Football แล้วสเปอร์ซึ่งบี้กับเลสเตอร์เนี่ยไปเสมอเชลซีครับนะครั้งนั้นก็คือครั้งประวัติศาสตร์ที่คนเอเชียสู่รอบชิงชนะเลิศเมื่อวานมีข้อความหนึ่งบอกมาบอกไม่จริงนิวโรเบอร์สันเนี่ยเคยเข้าไปชิงแล้วเป็นคนออสเตรเลีย อย่างที่บอกเลยครับว่าการที่คนเราจะต้องคอมเมนต์เนี่ยออก หน้าสาธารณะเนี่ยต้องระวังนะครับมันจะแสดงถึงความรู้ความสามารถของท่านทันทีโชคดีที่คนที่นี่เนี่ยนะครับทั้ง YouTube ผมทั้ง Facebook Fanpage เนี่ยเป็นคนที่ค่อนข้างที่จะ คัดมาแล้วกรองมาแล้วนะครับ ดีด้วยช่วยตอบอย่างสุภาพนะครับ <laughs> โอ้ออสเตรเลียก็อยู่เขามีทวีปของตัวเองด้วยซ้ำนะครับแต่ว่าเขามาเตะฟุตบอลกับเราแค่นั้นเองนะครับโอ้พี่นี่ก็มั่วได้ใจมากมั่วแล้วเถียงใครไม่เถียงนะครับมาเถียงบีก็โดนนี่ครับผม <laughs> ไม่ใช่ว่าผมเถียงไม่ได้นะแต่ถ้าไหน ชัวร์แล้วไม่เถียงกันนะโอเคนะฮะเพราะว่าข้อมูลที่ทำเนี่ยกรองมาทั้งนั้นนะครับ27 ปีในการทำข่าวมาก็แน่นอนมันต้องมีผิดพลาดบ้างเป็นเรื่องปกติของมนุษย์ถ้าไม่ทำ4ทำ5อะไรเลยนั่นแหละครับคือคนที่จะต้องไม่มีอะไรผิด นะโอเคทีนี้ว่ากันถึงมาร์ควิลเลียมส์ครับเมื่อวานผมพูดถึง จ้าวซินตงมาเยอะแล้วนะครับวันนี้มาร์ควิลเลียมบ้างครับเขาเป็นแชมป์โลก3สมัยนะฮะเป็นคนที่ turn pro ในยุคของ Class of 92 หรือว่า 1992 นะครับ ก็ถือว่าโชว์ฟอร์มสุดคลาสสิกเลยเมื่อคืนนี้เอาชนะไอ้ปืนกลนะครับจัดทรัมป์หรือว่าซ้ายขาวซิ่งมือวางอันดับ 1 แล้วก็เต็ง1ในครั้งนี้นะฮะไปได้ 17-14 เฟรมทำให้มาร์คเนี่ยกลายเป็นผู้เล่นอายุมากที่สุดในประวัติศาสตร์ที่เข้าชิงชนะเลิศ ที่ครูซิเบิลเธียเตอร์ครับ นะก็ปีที่ 49 เมื่อกี้ผมอาจจะเล่าติดไว้นิดนึง ตอนนั้นเป็นแทงสนุกกันเนี่ยผมเนี่ยตอนเรียนเนี่ยผมไม่เล่นสนุกเลยนะฮะผมให้กำลังใจ มาร์กี้อย่างเดียวนะครับ <laughs> ไปไหนแต่ว่าตอนนั้นเนี่ยเริ่มเข้ามาแล้วก็เริ่มหัดเล่นสนุกนะครับพี่เอ็มเขาก็จะเรียกผมว่า มาร์ควิลเลียมเพราะว่ามาร์ควิลเลียมตอนนั้นอ่ะมัน อ่อนสุดอะนะครับ <laughs> ง่ายๆว่ามันมีทั้งลอนนี่มีพวกนี้นะครับซึ่งดังนะมีเคนโดเฮอร์ตี้มีสตีเฟนเฮนรี่มีสตีฟเดวิสพวกนี้จิมมี่ไวท์นะครับ <laughs> แต่ผมก็ไม่ค่อยชอบเท่าไหร่หรอกนะครับเพราะว่าจริงๆแล้วผมอะ ชอบเฮนรี่เวลาเล่นนะครับมัจจุราชผมทองนะครับชอบเฮนรี่แต่ว่าว่ากันต่อนะฮะทีนี้ เวลานี้ฮะก็คือ มาร์ควิลเลียมเนี่ย เป็นนักสอยคิวจากแคว้นเวลส์ซึ่งอายุครบ50 ปีไปเมื่อเดือนมีนาคมที่ผ่านมาเวลานี้เขาแซงหน้าทำสถิติอายุมากที่สุดนะครับบางเพจเขียนว่าแก่ที่สุดให้เกียรติบ้างนะครับ <laughs> ให้เกียรติเถอะอย่าไปเรียกเขาแก่ที่สุดเลยอายุมากที่สุดหรืออาวุโสที่สุดดีกว่าในการเข้าชิงชนะเลิศนะครับทำลายสถิติเดิมของท่านเขาฮะก็คือเรเรียดอนเดอะแดคูล่านะครับซึ่งเป็น นักสนุกเกอร์จากเวลส์เหมือนกัน เรเรดอนเนี่ยเป็นแชมป์โลกจากยุคเก่า ก้าวเข้าสู่ยุคใหม่ด้วยยุคใหม่ของสนุกเกอร์ก็คืออยู่ในยุคของ Crucible Theatre และมีการจัด ระเบียบการแข่งขันนะครับจัดระเบียบการแข่งขันขึ้นมานะเขาก็เลยนับในยุค 49 ปีนี้สำหรับการเป็นแชมป์นะฮะแต่ว่า เรเรดอนเนี่ยข้ามมาก็ได้มา 6 สมัย เรเรดอนเคยทำสถิติเอาไว้นะฮะเมื่อปี 1982 ด้วยการเข้าชิงด้วยวัย 49 ปีขณะเดียวกันตอนนี้มาร์ควิลเลียมนั้นอายุ 50 ปีกับ 43 วันนะครับ มาร์คเนี่ยตามหลังก่อน 3-7 ในช่วง section แรกๆนะครับแต่ด้วยฟอร์มมันยอดเยี่ยมของเขาเนี่ยโดดเด่นมากและพลิกสถานการณ์กลับมาตีเสมอเป็น 8-8 ในวันศุกร์แล้วก็ค่อยๆขยับ แล้วก็ ล้างแค้นได้สำเร็จนะครับ เมื่อปี 2022 นะครับเมื่อ 3 ปีที่แล้วเนี่ยทั้ง2คนเนี่ยเจอกันในรอบนี้นะฮะรอบรองชนะเลิศก็คือจัดทรัมป์กับมาร์ควิลเลียมปรากฏว่าจัดทรัมป์เนี่ยชนะ 17-16 นะฮะ มาร์ควิลเลียมเขายอมรับนะครับเขาก็บอกว่าเมื่อวานนี้เขาบอกว่า ผมเนี่ยรู้สึกกระตุกตอนท้ายเกมผมไม่ได้โกหกนะผมเกือบจะพลาดดำสุดท้ายแล้วผมรู้สึกว่ามันตึงเล็กน้อยที่แขนด้านล่างนะครับโอ้โหมันสอยทั้งคืนน่ะนะฮะโอ้โหเราสอยมะม่วงแค่ชั่วโมงเดียวยังปวดเลยอันนี้สอยมา จะเป็นเดือนแล้วเนี่ยนะครับสำหรับรายการนี้นะก็ทำให้เขาเข้าชิงชนะเลิศได้ณเวลานี้ท่านผู้ชมครับมาร์ควิลเลียมเนี่ยเข้าชิงทั้งหมด4ครั้งนะใน World Championship Final แล้วก็ชนะ3แพ้ครั้งเดียว อันนี้จะเป็นครั้งที่5นะครับ การเข้าชิงครั้งแรกของมาร์ควิลเลียมเนี่ย ก็ต้องย้อนไปเมื่อปี 1999 นะครับตอนนั้นเนี่ยเขาไปแพ้กับสตีเฟนเฮนรี่นะครับ11 ต่อ 18 เฟรมนะครับ11 ต่อ 18 เฟรมซึ่งก่อนหน้านั้นเนี่ย มาร์คเนี่ยเข้าชิงอย่างที่บอกนะครับ ได้แชมป์5รายการติด แล้วรายการที่ 6 ระดับมืออาชีพนะชนะรวดเลยนะฮะครั้งนั้นเนี่ยเขาเข้าชิงแล้วเอาชนะอลันแม็กมานัสนะ9-7 เฟรมในศึก Thailand Master ที่โรงแรม Ambassador เดือนมีนานะฮะผมเพิ่งทำงานได้ ไม่ถึง 6 เดือนนะครับและก็ประมาณ 6-7 เดือนเดือนมีนาแล้วเป็น Thailand Master แรกที่ผมทำข่าวด้วยนะครับ ปรากฏว่าพอเขาได้แชมป์มานั้นเนี่ยเท่ากับว่าเขาเป็นแชมป์6รายการซ้อนถูกไหมแล้ว1เดือนต่อมาเขาเล่นที่ Crucible ครับ แล้วก็แพ้เฮนรี่นะครับแพ้เฮนรี่ในรอบชิง ตัวของ มาร์คเนี่ยแกเป็นแชมป์ Thailand Master เนี่ย3สมัยนะครับ ครั้งแรกก็คือที่บอกก็คือปี 1999 แล้วก็ป้องกันแชมป์ได้ด้วยนะครับในปี 2000 ก็คือชนะสตีเฟนเฮนรี่นะฮะแล้วก็ปี 2002 ซึ่งเป็นครั้งสุดท้ายฮะที่ Thailand Master เนี่ยแข่งนะครับเขาก็เอาชนะสตีเฟนลีนะครับ9-4 ช่วงนั้นเนี่ย สนุกเกอร์เนี่ยก็เริ่มจากโรงแรม Imperial นะตอนนั้นผมเป็นนักศึกษามากับเพื่อนมาดูมาเป็นเพื่อนของเพื่อนนะเพราะว่าผมชอบดูอย่างเดียวผมไม่ชอบเล่นนะแต่เพื่อนผมเนี่ยเป็นนักเล่นแล้วก็เล่นก็เก่งนะครับ หน้าหล่อด้วยแต่ว่ามันไม่รักดีนะครับไอออฟ <laughs> ก็มาดูกันแล้วก็ดูที่โรงแรม Imperial Queen's Park หลังจากนั้นเขาก็ขยับมาจัดที่โรงแรม Ambassador แล้วก็มีมารุ่นผมเนี่ยโรงแรม Ambassador โรงแรม Merchant Court รัชดาซึ่งตอนนี้ชื่อว่า Swiss Hotel นั่นแหละครับ แล้วก็อีกที่หนึ่งก็คือโรงแรมมนเทียนริเวอร์ไซด์พระราม 3นะครับในตอนนั้นก็จัดมา เขาเป็นแชมป์รายการ Thailand Master 3 สมัย และในช่วงเวลานั้นนะฮะ เขาก้าวขึ้นไปเป็นแชมป์โลกด้วยนะครับแชมป์โลกรายการ 15 แดงนะที่ Crucible Theatre มาร์คเนี่ยได้รับการบันทึกฮะว่าเขาเป็นคนแรกในศตวรรษใหม่ ที่ได้แชมป์โลก ก็คือได้แชมป์เมื่อปี 2000 เขาทำศึกสายเลือดในนัดชิงนะฮะศึกสายเลือดมังกรเวลส์ครับด้วยการเจอกับสุดหล่อแมทธิวซีเว่นนะฮะซึ่งหล่อจริงครับแมทธิวซีเว่นนี่หล่อมากคือหล่อคู่กับเพื่อนรักของเขาก็คือพอลฮันเตอร์นะครับผู้ล่วงลับ ก็วันนั้นมาร์ควิลเลียมเนี่ยชนะแมทธิวซีเว่น18-16 เฟรม คว้าแชมป์ไปครองนะครับตอนนั้นเนี่ยมาร์คเป็นมือ3นะครับส่วนแมทธิวเป็นมือ9จากนั้นเนี่ยพอจบจากนั้น3ปีมาร์ควิลเลียมเป็นแชมป์อีกครั้งหนึ่งสมัยที่2ในปี 2003 เข้าชิงกับเคนโดเฮอร์ตี้นะครับซึ่งเคนโดเฮอร์ตี้เนี่ยหรือว่าไอ้หน้าบากจากสาธารณรัฐไอร์แลนด์เนี่ย ก็ลุ้นแชมป์สมัยที่2เช่นเดียวกันเพราะว่าเคนเนี่ยเป็นแชมป์ครั้งแรกเมื่อปี 1997 แล้วเคนปีต่อมาป้องกันแชมป์แล้วไม่ได้นะฮะ สกอร์จบเหมือนกันกับปี 2000 เลย ก็คือมาร์คเนี่ยชนะเคน 18-16 แล้วหลังจากนั้นเนี่ยหลายคนไม่คิดแล้วฮะ ว่ามาร์ควิลเลียมเนี่ยจะเป็นแชมป์เพราะว่าเขาต้องรอครับอีกถึง 15 ปีกว่าจะเป็นแชมป์โลกสมัยที่ 3 เนี่ยครับในปี 2018 ก็เอาชนะจอห์นฮิกกินนะฮะได้สำเร็จ 18-16 เฟรม เราจะสังเกตได้ว่าการเข้าชิง 3 ครั้งที่เป็นแชมป์เนี่ยนะฮะ ของมาร์ควิลเลียมเนี่ย ชนะด้วยสกอร์เดียวกันทั้งหมดนะฮะก็คือ 18-16 ไม่มีง่ายเลยไม่มีง่ายเลยนะครับสำหรับในตัวเขาแล้วก็มาร์คเนี่ย แกได้แชมป์สะสมคะแนนนะครับรายการสะสมคะแนนทั้งหมดเนี่ย26 รายการ รายการย่อยนะครับ Minor Ranking เนี่ยได้อีก 2 แล้วก็รายการล่าน้ำจิ้มเอาไปอีก 9 นะครับแล้วก็ตอนที่เป็นดาวรุ่งเล่นโปรแอมเนี่ยได้ไป 5 เขามาเมืองไทยบ่อยมากในช่วงนั้นนะครับในช่วงเวลานั้นแล้วก็นับถือคุณสินธุ พูลศิริวงศ์นะฮะอดีต นายกสมาคมกีฬาบิลเลียดแห่งประเทศไทยนะฮะประธานสมาพันธ์กีฬาบิลเลียดแห่งเอเชีย ประธานคิวสปอร์ตโลกนะครับแล้วก็ประธานกิตติมศักดิ์ของ สมาคมสนุกเกอร์อาชีพโลกนะ ผมฮามากไอตอนที่แกเป็นแชมป์6แดงอะนะครับแกเป็นแชมป์6แดงโลกเมื่อปี 2017 ซึ่งปีนั้นเนี่ย เอฟเนี่ยมาป้องกันแชมป์ เอฟเนี่ยชนะ รอบชิงชนะเหลียงเหวินโป นะฮะ ชนะเหลียงนะในรอบชิงที่ แฟชั่นไอแลนด์ แล้วปีต่อมาปีรุ่งขึ้นเนี่ยเอฟมาป้องกันแชมป์นะฮะแถวแถวนั้นแหละนะฮะปี 17 แล้วก็มาชิงกับมาร์ควิลเลียมมาร์ควิลเลียมชนะเทพชยาไป 8-2 เฟรม ซึ่งเป็นปีที่คุณสินธุ พูลศิริวงศ์เนี่ยท่านกำลังจะวางมือพอดีนะมาร์ควิลเลียมก็ให้สัมภาษณ์ซึ้งมากแล้วก็น้ำตาไหลอ่ะนะครับว่าบอกคุณสินธุเนี่ยเหมือนเป็นพ่อคนหนึ่งอ่ะนะครับที่ดูแลมาร์คมาตั้งแต่เด็กแล้วก็จากนี้ไปเนี่ยถ้ามาอีกเนี่ยก็คงจะ ไม่เจอคุณสินธุนั่งอยู่ที่ประธานแล้วก็หวังว่าและแกก็ทิ้งท้ายฮะผมก็หวังว่าจากนี้เนี่ยคุณสินธุเนี่ยจะซื้อบัตรเข้ามาดูบ้างนะฮะหลังจากที่นั่งเป็นประธานมานานแล้ว <laughs> คนเลวมากมาร์ควิลเลียม <laughs> นะจริงๆแกเป็นคนตลกนะครับแกเป็นคนตลกมาร์ควิลเลียมเวลาให้สัมภาษณ์อะไรจะเป็นคนที่ร่าเริงนะครับ ว่ากันถึงมาร์ควิลเลียมเนี่ยนะครับ การได้แชมป์รายการสะสมคะแนน 26 ครั้งเนี่ยเขาเคยชิงกับนักกีฬาจีน 2 ครั้ง นะ ก็เคยชิงกับติงจุนฮุยนะครับ ชนะ 10-6 ในรายการ China Open นะเมื่อแล้วก็อีกครั้งหนึ่งเมื่อปี 2017 เนี่ยชิงกับหยางปิ้งเต๋าปี ตอนนั้นเนี่ยชนะติงก่อนนะครับ 10-6 China Open แล้วก็ชนะหยางปิ้งเต๋า 9-8 ในศึก Northern Ireland Open นะครับเท่ากับว่า 2 ครั้งที่ชิงกับนักกีฬาจีนนะครับ ชนะหมดเลย ชนะหมดเลย ในรายการสะสมคะแนนแต่ถ้ารายการล่าน้ำจิ้มล่ะนะครับรายการล่าน้ำจิ้มเนี่ยเขาเคยชิงกับเซียโกตงครับเมื่อปีที่แล้วในศึก Champion of Champion นะครับแล้วก็แพ้นะฮะ6-10 เฟรม 6-10 เฟรม ทีนี้การที่มาเจอกับจ้าวซินตงหรือว่าจ้าวซินถงเนี่ยนะครับ เจอกันมาแล้ว 6 ครั้งครับเจอกันมาเยอะมากนะ ไม่เคยเจอกันในรอบ final เลยครับไม่เคยเจอกันในรอบชิงชนะเลิศ ก็เจอกันเนี่ย6 ครั้งมาร์คชนะ 4 เจ้าชนะ 2 นะครับมาร์คชนะ 4 เจ้าชนะไป 2 ครั้งไม่เคยเสมอกันหลายคนบอกเอ้ยสนุกที่ไหนเสมอกันสนุกมีเสมอนะครับถ้าเล่นในการ รอบแบ่งกลุ่มแชมเปี้ยนลีกเนี่ยเขาจะมีเสมอได้นะครับครั้งแรกเนี่ยเจอกันในรอบ 64 คนสุดท้ายในรายการ China Open ปี 2015 นะครับมาร์ควิลเลียมชนะ 5-2 เฟรม ครั้งที่ 2 เจอกันนะครับใน ปี 2017 นะครับในศึกจิบราลตาหรือว่ายิบรอลตาบ้านเราเรียกนะครับจิบราลตาโอเพนเนี่ยนะครับ เห็นไหม ไม่มีใครเขาเรียกยิบรอนต้านะมีประเทศไทยประเทศเดียวครับนะ <laughs> บอกแล้วว่ามันดิ้นนะฮะ มาร์ควิลเลียมเนี่ยชนะ 4-3 ครับในรอบ 32 คน ครั้งต่อมาปี 2017 เช่นเดียวกันครับก็ไปเจอกันที่รายการ China Open ก็มาร์ควิลเลียมชนะอีกในรอบ 128 นะครับชนะไป 5-3 เฟรมนะครับ แล้วในปี 2017 เนี่ยปฏิทินปีนั้นเนี่ยถือว่าเจอกันบ่อย ทั้งสองคนเจอกันแล้วมาร์ควิลเลียมส์ก็เอาชนะไปได้ 10-7 เฟรมนะครับ 10-7 เฟรมชนะจ้าวซินตงนะครับ แล้วก็ปี 2018 เนี่ยเจอในศึก China Championship ในรอบ 16 คนสุดท้ายเป็นครั้งแรกฮะที่จ้าวซินตงเอาชนะมาร์คได้นะครับชนะไป 5-3 เฟรมนะ 5-3 เฟรมนะครับแล้วก็นัดล่าสุดครับที่พบกันนะครับก็คือในศึกเยอรมนีมาสเตอร์เมื่อปี 2022 นะครับ 2022 รอบ 32 คนสุดท้ายจ้าวซินตงชนะ 5-3 เฟรมผมสังเกตจากสกอร์ย่อยคู่นี้เจอกันเนี่ยนะครับ Century Break ค่อนข้างน้อยนะครับครั้งล่าสุดที่ทำได้คือมาร์ควิลเลียมทำไป 108 นะฮะ108 แต้มนะครับใน เกมที่ China Open เพราะฉะนั้นคู่นี้นะครับเท่ากับว่า เจอกันในช่วงหลังนี่ชักจะไม่แน่เหมือนกันนะชักจะไม่แน่คือมาร์คเนี่ย ชนะ 4 ครั้งแรก หลังจากนั้นเนี่ยเป็นของ จ้าวซินตงทั้งหมด นะทีนี้เดี๋ยวได้รู้กันแล้วครับว่าจะออกมาเป็นอย่างไรนะครับจ้าวซินตงกำลังจะเป็น นักกีฬาจากเอเชียคนแรกในประวัติศาสตร์ถ้าได้แชมป์นะครับนี่เป็นคนที่2นะในประวัติศาสตร์ที่ได้ชิงต่อจากติงจุนฮุยนะครับไอ้ลูกระเบิดสู่ไอ้ไซโคนรกนะครับวันนี้ได้เขียนลงที่หนังสือพิมพ์แนวหน้าไปแล้วไปตามอ่านกันได้ที่เว็บไซต์ www.naewna.com แล้วก็ final ครั้งนี้อายุห่างกันมากที่สุดในประวัติศาสตร์ด้วย 50 นะเจอกับ 28 ครับโอ้ ห่างกันเยอะจริงๆแต่ แอบเดาครับว่ามันแน่ๆครับสำหรับสนุกเกอร์ชิงแชมป์โลกปีนี้นะครับปีที่ 49 ที่ Crucible Theatre นะครับ มีข่าวดีทิ้งท้ายนิดนึงเกี่ยวกับสนุกเกอร์นะครับเพราะว่า แบร์รี่เฮิร์นได้พูดคุยกับผู้หลักผู้ใหญ่ในวงการนะแล้วก็เขาก็คุยกันแล้วบอกว่า มีความเป็นไปได้ครับที่สัญญาที่มันจะหมดลงเนี่ยในอีก 2 ปีข้างหน้าที่ Crucible Theatre เนี่ยอาจจะไม่ย้ายสถานที่แข่งแต่ จะต้องมีการปรับปรุงและเปลี่ยนแปลงอีกพอสมควรผมยังนึกไม่ออกเลยว่ามันจะเปลี่ยนแปลงยังไงแต่ผมเดาว่าถ้าจะเล่นนะยังอยู่ในเชฟฟิลด์นี่แหละ เพราะที่นั่นเนี่ยเขาเคลมแล้วว่าเขาคือ Home of Snooker ผมเนี่ย ไปทำข่าวครั้งนั้นผมซื้อแก้วใบหนึ่งมา Home of Snooker นะไม่รู้ว่าไปไว้ไหนนะครับแล้วก็ผมมีโอกาสไป Crucible อีกทีก็คือเมื่อปีที่แล้วนะครับแต่ว่า เวลานั้นเนี่ย เขาไม่ได้แข่งคือแข่งจบไปแล้วแล้วก็จะไปซื้อแก้วกลับมามันมีคำว่า Home of Snooker เนี่ยที่ขายอยู่แต่ว่าร้านปิด ก็เลยไม่รู้ว่าไอ้แก้วใบนั้นนะที่ซื้อมาเนี่ยมันอยู่ไหนนะครับโอ้ชีวิตนี้ลุงลังมากเลยโอเคนี่คือเรื่องราวของสนุกเกอร์ที่นำมาฝากกันสุดมันมากเลยตัวเอง ท่านผู้ชมครับกิจกรรมพิเศษประจำปีของบีแหลมสิงห์ผ่านพ้นไปเรียบร้อยครับนั่นคือทริปทัวร์ฟุตบอลตะลุยอังกฤษพิชิตพรีเมียร์ทริปแรกของเราครับเดินทางล่องจากไทน์ไซด์สู่ลอนดอนนิอุมชมเกมนัดชิงชนะเลิศลีกครับได้เห็นแชมป์ที่รอคอยของนิวคาสเซิลที่สนามนิวเวมบลีย์
ก็ขอแสดงความยินดีครับกับแชมป์แรกในรอบ 70 ปีนะครับของนิวคาสเซิลยูไนเต็ดเอาชนะลิเวอร์พูลไปได้ 2 ประตูต่อ 1 นะครับ
จากนั้นในทริปที่ 2 ครับเราไปเกาะติดศึกจิ๊กโก๋กิโลเดียวเมอร์ซี่ไซด์ดาร์บี้ครั้งสุดท้ายที่อยู่ใกล้กันณสนามแอนฟิลด์ลิเวอร์พูลเชือดพี่ชายเอเวอร์ตัน1-0ทริปของเราพาฟินที่เกาะอังกฤษครับทั้งที่กินที่เที่ยวสถาปัตยกรรมตามสถานที่ต่างๆทั้งช่วงกลางวันและ nightlife ของชาวผู้ดีแบบเต็มสูบหนึ่งในนั้นคือกิจกรรม Mural Tour ที่ภูมิใจนำเสนอที่นี่ที่เดียวติดตามความสนุกเหล่านี้ที่จะมาเติมเต็มให้กับคอลูกหนังในทริปต่อไปด้วยสโลแกนน่ารักน่าชังและน่าหยิกดูแลดุจญาติมิตรแต่คิดตังจ้า BeeLamsingTV นำเสนอโดย ขนมปังฟาร์มเฮาส์ฟาร์มเฮาส์หอมกรุ่นจากเตาทุกวัน น้ำดื่มสะอาด น้ำดื่มสิงห์ สิงห์คอร์ปอเรชั่น Suzuki Drive Your Dream ฟรี Suzuki Maintenance Service Suzuki Warranty บริการช่วยเหลือฉุกเฉิน 24 ชั่วโมงนาน 7 ปี หรือดอกเบี้ย 0% นาน 60 เดือน หรือขับฟรี 90 วัน พร้อมส่วนลดสูงสุด 50,000 บาท 7 เมษายน ถึง 31 พฤษภาคมนี้